สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟวินเทจโซล่าเซลล์นะครับ รุ่น สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ สองโคมใช้ หนึ่งแผงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ โคมไฟสองโคมนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ สายไฟยาว สาม เมตรทั้งสองโคมนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง หก โวลต์ สาม วัตต์นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างในแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแท่นยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตะขอแขวนตัวโคมไฟสองโคมนะครับ โคมไฟรุ่นนี้เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ
Okay.
กันน้ำนะครับ สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้เลยนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ ด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดการทำงานครั้งแรกนะครับ
Okay.
ให้ลูกค้ากดหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกดแล้ววิธีการทดสอบนะครับ หากผมคว่ำแผงโซลาร์เซลล์เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาทันทีนะครับ หากแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟก็จะดับนะครับ และทำการชาร์จพลังงาน เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันก่อนนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม on นะครับ เปิดการทำงาน ปุ่ม off ปิดการทำงาน ตรงนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลานะครับ สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง แปดชั่วโมงนะครับ ให้โคมไฟทำงาน หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ ปุ่มปรับความสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ โคมไฟติดครั้งแรกจะเป็นความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใช้รีโมทเปิดปิดการทำงานได้นะครับ
Okay.
ความสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ